นะโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอกาเอกายโนอายังมัคโคสตานังวิสุทธิยาติ วันนี้พวกอุบาสกุมาสิกาให้มาประชุมท่านใหบาดกันในในสถานที่นี้ <c oughs> ก็ได้ถือตะงขวัดคือการปฏิบัติทำเนธชิแต่ก็ได้พากันรักษาทั้งอุโบสถถินและศินห้าเหล่านี้ก็นับว่าเป็นสิ่งที่การปฏิบัติบูบชา องมสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเพราะองค์ทรงแสดงให้อุบาสกอุบาสิกามีศีลห้าศีลแปดเหล่านี้พวกโยมบางคนก็ไม่เคยได้คิดไม่ค่อยได้ดไไดพินิจพิจารณาว่าสิ่งเหล่านี้มีประโยชน์แก่ชีวิตเท่าไหร่เราก็จำเป็นจะต้องเอาสิ่งเหล่านี้มาพินิจพิจารณาให้ควร เพราะคนเราถ้ามานึกถึงชีวิตความจริงใจเข้าไปในชีวิตแล้วเกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องมีความตายเป็นที่สุดตัวนั้นชีวิตเรามัวแต่ความวุ่นวายหาอยู่หากินหาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเลียเ้ยงครอบเลี้ยงครัวอยู่ทุกวันทุกคืนไม่มีเวลาหยุด เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่มีความฉลาดเฉลียวจึงบอกว่าเวลาวันแปดค่ำสิบสีห้าค่ำให้พวกเธอทั้งหลายจงระกิจการทั้งหลายเข้าไปประพฤติปฏิบัติธรรมรักษาศีลห้าก็ดีประพฤติอุโมทเถรนก็ดีนี่ให้ไปประพฤติปฏิบัติเพื่อจะระงับความวุ่นวายสับกระสายของหัวใจเป็นเวลาทั้งอาทิตย์อยู่ไม่มีเวลาหยุดหย่อน เหมือนอย่างกองไฟที่เผาไหม้อยู่ในป่าใดป่าหนึ่งอย่างนี้ก็ไหม้เป็นจุนนิยชนลงไปเพราะฉะนั้นเหมือนอย่างเราเข้าไปรักษาศีลแปดวันหนึ่งทีหรือเจ็ดวันหนึ่งเทียอย่างนี้ก็เท่ากันกรับเอาน้ํานั้นเข้าไปพรมไฟให้มันดับลงไปนี่ก็จะเปรียบเทียบก็จจาเป็นอย่างนั้นเพราะต้องหาโอกาสจะพักบ้างพัก,กแล้วก็ได้พักทั้งกายแล้วก็ได้พักทั้งจิตทั้งใจนี่ เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นสานาธรรมคําสอนพระเจ้าแม้แต่ศีลห้าก็เป็นประโยชน์ศินแปดก็เป็นประโยชน์ตลอดถึงศีลสิบศีลสองรอยี่สิบเจ็ดบุคคลผู้มีศีลเหล่านี้ย่อมยังโรคให้เจริญเพราะอะไรแต่คนที่มีหัวใจเป็นยักษ์เป็นมารเป็นเปรตเป็นสัตว์ตาชานแต ตัวนั้นเป็นมนุษย์แต่ใจนั้นเป็นสัตว์เป็นเปรตเป็นสัตว์เต,วตรรจฉานอย่างนี้พวกเรานี้เมจะทําให้โรคทั้งหลายเดือดร้อนวุ่นวายนี่เป็นอย่างนี้แต่ส่วนพรที่มีศีลห้ามีศีลแปดศีลสิบศสองร้อยีสิบเจ็เมแต่ความทำให้ความสงบความร่าเริงเกิดขึ้นกับบรรดาพวกที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงไม่มี ทำความกระทบเดือดร้อนวุ่นวายให้กับสิ่งเหล่านี้เลยนี่เราดูในเรื่องพุทธศาสนาแล้วย่อมเป็นไปเช่นนั้นแต่โลกบางคนไม่สามารถที่จะมองให้สิ่งเหล่านี้ดูไปว่ามีคุณมีค่าประโยชน์แก่ชีวิตอย่างไรเพราะเอาแต่หัวใจที่เป็นเป็นฟืนเป็นไฟเป็นเปรเป็นยักษ์เป็นอสุรกายเหล่านั้นเข้ามาเผาผัานหัวใจของตัวอยู่ตลอไไดเวลานี่เป็นอย่างนั้น ถ้ามองลงไปให้ละเอียดอย่างพญอแิจยมที่เข้ามาทามําความสงบอย่างนี้ถึงจะรู้จักชีวิตที่แท้จริงแท้จริงแล้วเรามากําหนดอย่างเราในขณะที่เราภาวนาอยู่อย่างนี้เรากําหนดถึงความตายอย่างนี้จนให้หัวใจมันหยุดจากนิวานทั้งหมดออกไปจากใจเราจนนวนวานอดีตอนาคตมีปัจจุบันอย่างปู่เหรียญท่านเทศ ให้มีผู้รู้อยู่ตัวเดียวอย่างนั้นแล้วมองลงไปให้ละเอียดมองตั้งแต่บ่วงต้นคือตั้งแต่ศตรีรษะถึงปลายตีนมองจากปลายตีนขึ้นมาแขนขวาจากแขนขวาไปแขนซ้ายมองไปทั้งหน้ามองไปทั้งหลังมองสั้นมองยาวแล้วมีอะไรที่เป็นสาระแก่ชีวิตแม้แต่ร่งสังขารร่างกายของเรานี่เอาหมูเอาเป็ดเอาไก อาหารอนใดที่ดีเอามามาเลี้ยงมาทะลุบำรุงเท่าไหร่เธอจงให้เป็นไปอย่างนั้นสวยสดกดตามอยู่ตลอดเวลาแต่หาได้เป็นไปอย่างนั้นไหมนี่พระเจ้าทรงกัดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่แต่ปวนยัดย่ายไถ่เทแล้วก็ต้องแตกดับทำลายไปนี่นี่แหละพระฉะนั้นจึงว่าผู้ที่ได้เข้ามาฝึกหัดอบรมธรรมะคาสอนพระเจ้า เมื่อทําใจให้สงบแล้วก็จําเป็นจะต้องน้อมสิ่งสิ่งเรื่องที่เป็นโลกสิ่งที่เราหลงโลกเราเพลินโรคเหล่านั้นเอามาพินิจพิจรารณาว่าสิ่งอันใดเป็นสาละสิ่งอันใดที่ไม่เป็นสาละกับชีวิตแล้วก็มาดูจิตดูใจที่ขณะที่เราภาวนาที่เกิดความสงบมากองดูในขณะที่ไม่เกิดความสงบมีความต่างเปลี่ยนกันอย่างไรบ้างนี่ ตัวนี้ผู้ที่ทำความสงบก็จําเป็นจะต้องต้องรู้ตัวว่าความสงบกับความไม่สงบต่างกันอย่างไรแล้วจิตใจเป็นเป็นไปอย่างไรนี่เนี่ยต้องคิดให้พิจารณาอย่างนี้เพราะฉะนั้นถ้าเรามาพิจารณาอย่างนี้แล้วโอกาสที่จะวาโรควางสงสารความวัมวความเมาในในรูปในเสียงในกลิ่นในรสสัมผัส มันก็เบาลงเบาลงก็จะหามีเวลาที่จะปลีกตัวเข้ามาปฏิบัติธรรมะให้เป็นประโยชน์ไปสัมปราอยู่กับพบคือพบหมยหน้าเหมอนอย่างผู้ที่จะไปเรายังอยู่เมืองนนท์เราก็จําเป็นจะต้องมีเงินมีทองจะไปซื้อข้าวซื้อของก็จําจเป็นจะต้องมีเงินมีทองไปกรุงเทพถ้าเราไม่มีเงินมีทองไปก็ซื้อของไม่ได้มันอย่างที่เราจะตายอย่างนี้เป็นต้น ก็ต้องมีคุณธรรมความดีไว้เพื่อสำหรับที่จะเป็นทะเบียงไปในวันข้างหน้านี่แหละนี่ประโยชน์ต่านี้เป็นสิ่งสําคัญแต่บางคนไม่ค่อยได้คิดเพราะฉะนั้นก็มาเห็นพวกจัิโยมมาอุตสาหาะภาคเพียรพยายามนีแล้วก็อตมาก็ารู้สึกปพื่มใจปีติหน้าอนุโมทนาในสถานที่บางแห่งก็หาคนจะมากอย่างนี้ก็ยากเพราะฉะนั้น า็จะวันนี้ก็จะ,ะแสดงธรรมย่อๆให้พอเป็นคตินำไปพินิพิจรารณาอาตาปิหมายความว่าเมื่อเราบำเพ็ญใจสงบแล้วใจตั้งมั่นใจปาศจากนิรบอนเมใจที่รู้อยู่อันเดียวอันนั้นท่านจัดว่าเป็นวิปัสสนา คำว่าปิดวิพัฒนากับตัวปัญญามันก็คืออันเดียวกันเพราะฉะนั้นลักษณะเช่นนั้นเรียกว่าเรามีกําลังเมื่อเรามีกําลังจําเป็นจะต้องค้นคว้าเพพิจารณาสิ่งต่างๆตัวนั้นเป็นหลักสําคัญไม่ใช่จะเนายืนตัวมองอยู่อย่างนั้นท่าเดียวยืนมองตัวอย่างนั้นได้เหมือนกันแต่ว่างานตัวนั้นต้องเสร็จแล้วก่อนที่งานตัวนั้นยังไม่เสร็จจําเป็นจะต้องพิจารณาพิจารณาไปกกล แข่งลงไปร่างกายเรามีอะไรมีกระดูกมีแข้งมีขามีมือมีตีนนึกพินิษพิจารณาไปอย่างนั้นนึกส่วนนั้นไปตลอดลงไปตั้งแต่ผมขนรถฝันหนังถึงปลายตีนเบื้องขวาเบื้องซ้ายนึกไปอยู่ตลอดไปได้าัลษณะของปัญญาถ้านึกเช่นนั้นอารมณ์อดีตอนาคตดับ ลักษณะของปัญญาอย่างนั้นจะเล็กไปในสิ่งใดพุ่งไปในสิ่งนั้นอันเดียวไม่สิไม่มีสิ่งอื่นมาเกี่ยวกาะนี่ท่านจะเรียกว่าลักษณะของปัญญา,ไม,าไ,ไม่สายไปอดีตไม่สายแปรอนาคตไม่หยิบตัวนั้นเข้ามามาปรุงอันนี้มาปรุงปรุงเฉพาะเรื่องที่เราคิดตัวนั้นตัวเดียวนี่ลักษณะของปัญญาและต้องพิจารณาอย่างนั้นเม,เมื่อเมื่อจิตได้เดินได้อย่างนั้นเต็มที่แล้วเราอย่าหยุด พิจารณาให้พอพิจารณาถอยเข้าถอยลงเพราะฉะนั้นท่านถึงบอกว่าให้มีอนุโลมปฏิโลมถอยเข้าถอยออกนี่ต้องพิจารณาอย่างนั้นพิจารณามากเท่าไรมื่งงานตัวนั้นมากเท่าไหร่ใจตัวนั้นยิ่งสงบอนดีนะคตไม่เข้ามาแทรกแซงใจในขณะที่พ,พิพิจารณาเลยนั่นใจยิ่งมีกำลัง ท่านยังพูดอันหนึ่งว่าพาวีโตบาุูดีกโตเจริญให้มากทําให้มากอภิญญาะจะเป็นไปด้วยความรู้ยิ่งทั้งโธทายะจะเป็นไปด้วยความรู้แจ้งนิบายะสวัตติเมื่อพินิพิจารณาลงเต็มที่ลงไปอย่างนั้นจนไม่มีอารมณ์มาเดชอนาคตเมปัจจุบันตัวเดียวพิจารณาค้นคว้าอยู่อย่างนั้นเมื่อสภาวะเต็มที่ลงไปแล้ว ใจตัวนั้นก็ต้องขาดเมื่อถึงสภาวะความเป็นจริงของจิตในขณะที่มิดพิจารณาอย่างนั้นตัวนั้นขาดลงไปความคิดตัวนั้นหยุดโดยหยุดบางทีก็หยุดโดยโดยที่เรากำลังพิจารณาอยู่ก็ดับขึ้นทันทีอย่างนั้นเมื่อดับไปทันทีอย่างนั้นก็เห็นสภาวะความเป็นจริงของใจในขณะที่คิดกับในขณะที่ไม่คิด นี่พูดภาษาเราถ้าพ,พูดภาษาท่านก็นเลยกว่าภาษาของปัญญาที่คิดแล้วมาหยุดคิดใจตอนนั้นวางจากความคิดเป็นอย่างไรนี่มันต่างกันเพราะฉะนั้นพระเจ้าเจ้าจึงบอกว่าเสนสมาธิปัญญาวิมุตความหลุดทนก็ต้องอาศัยเหตุคือปัญญาเป็นตัวค้นฟ้าิพนพิจารณา มอค้นฟ้าไป็นพิจารณาเสร็จแล้วก็ต้องวางขาดไปจากกันไม่อยู่อันเดียวกันต่างกันอย่างนี้ทิศกันพระจันทร์กับกับเมฆหมอกอาทิตย์เวลามีเมฆหมอกเราก็มองไม่เห็นพระจันทร์เมื่อพระจันทร์เด่นเมฆหมอกหมดไปแล้วก็เหลือเฉพาะอาทิตย์ใสเจ๋วอย่างนั้นใครจะว่าอะไรนั่นนั่นท่านเรียกว่าวิสุทธิธรรม ความบริสุทธิ์หมดจดของใจที่ได้พินิพิจารณาลงไปเต็มที่อย่างนั้นเพราะฉะนั้นการทําใจก็จําเป็นที่สุดเมื่อใจสงบแล้วจะไปอยู่อย่างนั้นไม่ได้ลักษณะอยู่อย่างนั้นเป็นลักษณะที่เป็นสมาธิไม่ใช่ลักษณะของปัญญาแม้จะกําหนดรู้อยู่ตลอดเวลาก็จริงแต่ไม่ใช่ลักษณะของปัญญาเป็นลักษณะที่หยุดไม่ใช่ลักษณะทํางานนี่ พวกให้ยอมตั้งใหให้เข้าใจแต่สิ่งเหล่านี้ฟังยากพูดกะยะ็ยาเข้าใจยากผู้ที่ปฏิบัติถ้ามีลูกไม้เกิดขึ้นเองแต่เราทำให้เป็นขึ้นเองอย่างนี้ถึงจะรู้เพราะฉะนั้นจึงว่าการปฏิบัติสาสนะคำคำสั่งสอนพระเจ้าเมื่อบอกคนใดะเพริปฏิบัติให้ถึงจุดให้รู้จักความจริงเกิดขึ้นแล้วถึงจะรู้ความจริง แบบแผนตหนัดตำนามีมากมายเหมือนอย่างพวกโยมถ้เปรียบลักษณะของปัญญาเหมือนอย่างที่พวกโยมทำขนมจีนนะก็ต้องมลงีลงเลี้ยวลงแรงทั้งต้มทั้งทั้งขยี้ทั้งเวลานั่นก็ต้องเอามาเข้ากระโดกโรยให้เป็นเส้นออกมานะนั่นลักษณะของปัญญาต้องทำงานอย่างนั้นไม่ใช่หยุด ไม่ใช่หยุดแล้วขนมแช่ลงไปแล้วมันจะมเป็นก้อนขึ้นมาแล้วจะมาทานมันก็ไม่ใช่ขนมจีนนี่เป็นอย่างนั้นเพราะนั้นต้องขยี้ก็ต้องพองน้ำพองน้ำพริกสารพัดต,ต้องเหนื่อยเคือแต่เคลือแต่แหน่นั่นเหมือนการค้อนคว้าเป็นนิพิจารณาก็เหมือนกัน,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 กนต้องค้นอยู่อย่างนั้นเมนื่อกำาหนไปเทงไม่ได้มีอารมณ์มาสายเข้ามาเอาเข้าไปเอีดใหม่เอาสายเข้ามาก็ต้องเข้าไปใหม่ เนี่ยเอาไปอย่างนั้นพระเจตจะมันต้องสู้กันเต็มที่เมื่อมันเมื่อเราสู้ชน,นะใจมุ่งไปที่ใดมุ่งไปที่ผมอ่ะมุ่งไปอิดที่สองตาหูจมูกลิ้นฟันไปแล้วไปได้ทั่วร่างกายนี่อย่างนี้เรียกวัสดุไม่มีสิ่งที่มาตัดเพราะนึกถึงถึงลิ้นอ่ะนึกขึ้นไปขึ้นไปฟ้าลงไปทะเลอย่างนี้ใช้ไม่ได้ นั่นไม่เป็นสัมมาวายาโมเพียรไม่ชอบมันมีอารมณ์เข้ามาตัดสติสติขาดนี่เพราะฉะนั้นต้องให้พร้อมเมื่อพร้อมอย่างนั้นแล้วก็เร่งเร่งเร่งเอาเอาให้มากมากเมื่อมากเข้าได้เท่าไหร่เมื่อพิจารณามากเท่าไหร่เราพิจารณาชั่วโมงความสงบบางทีเกิด สงบจนทั้งไม่มีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องสองสามชั่วโมงก็ได้จมนะผู้ใจท่านทำมามานะหลวงตาได้ยินครูบาอาจารย์ท่านเล่าให้ฟังฮนะบางเทยู่ทั้งสามสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงหรือสองวันสาวันนะเป็นอย่างนั้นเพราะฉนั้นเราก็ต้องอุตส่าห์อย่างครูบาอาจารย์อย่างนี้ครูอาจารย์ปูขาวท่านท่านคุยคุย,คยฟังประจําจําท่านมาเพราะนั้นพวกญาโยมก็ต้องอุตส่าห์สิ่งในโลกมันไม่มีอะไรเป็นสาระ แต่เราติดเข้าแล้วมันก็ต้องเดดออกมายากนี่แหละเพราะฉะนั้นถือว่าธรรมะคำสอนของพระเจ้าเป็นสิ่งที่ให้ความจริงท่านจึงว่าปัจจตังเป็นของรู้เฉพาะตนเราไม่กระทาเราก็ไม่รู้ถ้าเรากระทาแล้วใจสงบหรือใจไม่สงบเราก็รู้เมื่อใจมันสงบแล้วเราก็ต้องรู้ของเราเมื่อเราสงบแล้วเราเข้าไปพิจารณาอันไหนละ่ะพิจารณาร่างกายว่า ร่างกายนี้ก็จะต้องแตกก็จะต้องหนับจะต้องทำลายก็เกิดปีติใจนั้นน้อมเข้าไปมันก็เกิดความเบื่อหน่ายตายจริงๆน้ำหูน้ำตาไหลปีติเกิดขึ้นนั่นท่านเรียกว่าปีติท่านไม่ท่านท่านไม่เรียกว่าเป็นความโศกเศร้าน้ำหูน้ำตาไหลมันก็สังเวชใจว่าโอ้เรานี่ก็ต้องตายแน่นอนนั่นนี่ลักษณะของความสงบเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ต้องตาม ผลตัวนี้เข้ามามันเป็นอย่างนั้นแต่ตัวนี้มันก็ยังมันก็ต้องเอาไปเรื่อยๆก่อนแล้วก็เข้าไปพิจารณาไปอีกนี่แหละแนวทางมันก็ต้องไปอย่างนี้ตามรูปการตัะทั่งสงบสงบก็ต้องถอยเข้าไปพิจารณาเมื่อพิจารณามากเหนื่อยก็เข้าสงบสงบแล้วก็ออกมาพิจารณาต้องสู้กันอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาเห็นมาที่แล้วเข้าไปสงบนิ่งอยู่แล้วก็ไป เป็นว่องเหาเขานอนซะสิ่งนั้นก็ประโยชน์ก็ได้น้อยเนี่ยเพราะฉะนั้นจึงว่าพวกจย่ยอมพาคนทาความพาพอเปลี่ยนเราสองคืนสอคืนอย่างนี้ก็มีความตั้งใจดีเพราะฉะนั้นหลวงตาก็อเทศให้ฟังเพราะแต่เนี้ยเพราะไม่ได้เป็นนักรมท,ทีนักรมโทนักรมเอกมหาปาเรียนไม่เป็นสักอย่างศึกษาบาลีก็ไม่เป็นเพราะ,ะนั้นเทศมันก็เลยเ,เ,เตะตามวยวัดเขาเรียกมวยวัด <laughs> ไม่ใช่มวยมีครูมีอาจารย์ บุกทุกเดียวพราะฉันก็หลวงปู่ทัานคอยองค์ตุหลวงอาตมาเอิ้นท่านตุหลวงเพราะฉะนั้นก็ฮะญาติโยมก็ได้ตั้งใจถนับตับฟังแล้วก็ขอให้น้อมไปพีพิจารณา สิ่งอันใดที่เป็นประโยชน์กับชีวิตในอนาคตกับปัจจุบันก็ต้องเอาไปให้ควรพินิจพิจรารณาสิ่งอันใดที่เราแบกหนักมากเราควรวางก็ต้องวางใช่ไหมถึงที่มันวางไปได้มากๆแล้วก็ให้มันน้อยลงไปยิ่งดีให้เป็นเป็นชีวิตเป็นชีวิตที่เป็นประโยชน์กับพุทธศาสนาพุทธศาสนาไม่ใช่ตัวใครแนละตัวเราเพราะวันข้างหน้าเราจะตายพอตายแล้วไปเกิด ไปทุกขเตมันก็ลําบากถ้าตายแล้วไปสู่สุข,ขตตมันก็ขึ้นสวรรค์สวรรค์ก็ไปในพานมันก็เป็นสุขไม่ต้องมาเกิดวุ่นวายโลกทุกวันนี้มันวุ่นวายวุ่นวายวุ่นวายเพราะคนไม่ใช่โลกวุ่นวายคนทําวุ่นวาย <c ười> คนชอบหาเรื่องหาเราก็าเกิดความวุ่นความวายเนี่ยเพราะฉะนั้นจึงว่าเมื่อพ่อแกโยมได้ถนับตัดฟัง แล้วก็เอาไปพินิพิจารณาเมื่อเห็นดีเห็นชอบก็จงลงมือประพฤติปฏิบัติต่อนนั้นไปก็จะบ้รังเกิดความสุขความจเจริญงบงามในาศาสนธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจังได้แสดงมาพอสมควรกับกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศและเจนี